สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการเปลี่ยนองศาฟาเรนไฮต์ มาเป็นองศาเซลเซียสนะครับของรีโมทยี่ห้อแอร์เซ็นทรัลนะครับ หน้าตารีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นเพื่อนๆทุกหลายท่านถามมาในคอมเมนต์การใช้งานรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทำเลยนะครับ เห็นเพื่อนหลายคนทำตอนเปิดแอร์นะครับตอนเปิดรีโมทนี่ครับ คือขั้นตอนมันก็จะทำกดโหมดและ ลบพร้อมกันนะครับ แต่นี่ครับ ทำตอนเปิดรีโมทไม่ได้นะครับ เราต้องไปทำตอนปิดรีโมทนะครับปิดรีโมทนะครับ off นะครับ นี่ครับแล้วกดเลยครับพร้อมกันนะครับ กดโหมดกับลบพร้อมกันนะครับ ครับเป็นขึ้นเป็นองศา เซลเซียสให้เราแล้วครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทำย้ำนะครับทำตอนปิดรีโมทนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ